ข่าวล่าสุด บิ๊กโจ๊ก ไปทำอะไรกันแน่ที่สหรัฐอเมริกา หรือว่าเป็นแค่เรื่องสับขาหลอก ไปจริงหรือสับขาหลอก ยังไม่มีใครเห็นกับตาว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล อดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ได้เดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ภายหลังนางพัชราภรณ์ อินทรียง ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าบิ๊กโจ๊ก ลาพักร้อนยาว ยังไม่โผล่เข้ามารายงานตัว ทว่ายังทิ้งความคลุมเครือไว้ให้กับประชาชนตาดำๆ สงสัยถึงโทษฐานความผิดร้ายแรง ถึงขั้นต้องออกจากการเป็นตำรวจ และสำหรับประเด็นการเดินทางไปสหรัฐอเมริกา ถ้าไม่ได้เดินทางไปจริงๆ แน่นอนว่า ฐานข้อมูลต้องปรากฏชัด ตรวจเช็คได้ จับพิรุธไม่ยาก แต่ถ้าเดินทางไปจริงๆ เขาไปพักผ่อนหรือไปทำอะไรกันแน่ ไปไม่ไป ทำไมต้องพักร้อนไกลถึงสหรัฐอเมริกา สมมุติว่าเขาไม่ได้ไปจริง และยังคงใช้ชีวิตเก็บตัวเงียบอยู่ในเมืองไทย แต่ทำหนังสือลาพักร้อน ยื่นให้กับผู้บังคับบัญชาตามกฎข้อบังคับทางราชการ เพื่อหลีกหนีการถูกตั้งประเด็นในสังคม ไม่หวังให้สื่อมวลชนนำข้อมูลมาเป็นประเด็นข่าวดัง ทว่าที่ผ่านมาเคยมีข่าวลือที่ตำรวจพูดกันไปเองว่าบิ๊กโจ๊กปล่อยหนังสือลาพักร้อนออกมาเฉยๆ แต่ไม่ได้ไปจริงๆ ยังคงทำธุระอยู่ในประเทศไทย ก่อนหน้าที่จะถูกปลดออกจากตำรวจ บิ๊กโจ๊ก ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง มีภารกิจให้เดินทางไปดูงานต่างประเทศค่อนข้างถี่ ด้วยเหตุผลที่ว่าต้องไปดูงานด้านตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งจะไม่มีนายตำรวจติดตามเดินทางไปด้วย ภายหลังปฏิบัติภารกิจเสร็จไม่เกิน สามถึงห้า วัน ก็จะเดินทางกลับมาเมืองไทย เพื่อสารงานอาชญากรรมให้สำเร็จลุล่วงตามที่วางแผนไว้ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กจะจบหลักสูตร เอฟ บี ไอ จากประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ก็ได้ทิ้งช่วงระยะเวลาการเข้าประเทศนี้ไปหลายปี สังเกตได้จากภารกิจช่วงดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการ หนึ่งเก้าหนึ่ง รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว และผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ไม่ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กเดินทางไปสหรัฐอเมริกาแม้เพียงครั้งเดียว การลาพักร้อนบินข้ามโลกไปสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ คนสนิทกระจายข่าวสะพัดว่าภรรยาไม่ได้เดินทางไปด้วย จึงไม่มีใครคาดเดาได้ว่าหากไปจริงๆ ไปพักผ่อนหรือไปทำอะไรกันแน่ ล่าสุดคนสนิทบอกกับเราว่าได้ต่อสายตรงไปหาบิ๊กโจ๊ก พร้อมยืนยัน ขณะนี้กำลังพักร้อนอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ตามที่ข่าวได้ออกไป เบื้องลึกเด้งบิ๊กโจ๊ก เจาะปมร้อน ซื้อขายตำแหน่ง ตั๋วเงิน แลกอำนาจ ช่วงเดือนที่ผ่านมา นอกจากข่าวการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งแล้ว ยังมีอีกหนึ่งข่าวที่ผู้คนให้ความสนใจ นั่นได้แก่ข่าวการโยกย้ายแบบฟ้าผ่ากับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล อดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง นายตำรวจคนสนิทกับบิ๊กในรัฐบาล จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากข่าวลือแพร่สะพัดว่าเขาอาจจะถูกเด้ง กระทั่งกระจ่างชัดในเวลาต่อมา ด้วยคำสั่งให้เข้ามาปฏิบัติราชการ ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จากนั้นได้มีคำสั่งต่อมาให้พ้นจากหน้าที่ที่รับผิดชอบ ในทุกศูนย์เฉพาะกิจตำรวจที่เคยทำมา ต่อมาก็มีคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ให้ย้ายพลตำรวจโทสุรเชษฐ์มาประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ประเภทผู้บริหารระดับสูง ถึงตอนนี้ยังไม่มีใครทราบว่าการโยกย้ายครั้งนี้มาจากฐานความผิดในเรื่องใด แต่เมื่อมองย้อนดูประวัติของบิ๊กโจ๊ก ก็จะมีข่าวลือและคำครหามากมาย อาทิ เป็นพลตำรวจตรีใหญ่กว่าพลตำรวจเอก เป็นมือจัดโผตำรวจ จนมีนายตำรวจจำนวนมากวิ่งเข้าหา ก่อนการแถลงข่าวกวาดล้างชาวต่างชาติทำผิดกฎหมาย ที่นี่มีแต่สถานที่ทำงาน ใครจะมาวิ่งเต้นให้กลับไปเลย จะว่าไปข่าวซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นั้นไม่ถือเป็นเรื่องใหม่อะไร เพราะที่ผ่านมาก็มีอดีตตำรวจหลายคนเคยกล่าวถึง โดยพันตำรวจเอกวิรุธ สิริสวัสดิบุตร อดีตผู้กำกับการสภอ.ลำลูกกา ที่เรียกร้องการปฏิรูปตำรวจมาโดยตลอด มองปัญหากรณีบิ๊กโจ๊กว่าก่อนหน้านี้มีการยกย้ายไปที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อน ซึ่งเป็นสิ่งสะท้อนว่านี่คือปัญหาในการปฏิบัติราชการอยู่แล้ว แต่เมื่อมีคำสั่งโอนให้ขาดจากความเป็นตำรวจ ก็ยิ่งสะท้อนความผิดปกติ โดยคำสั่งคสช.ที่ สองทับสองห้าหกสอง ยังพันกับคำสั่งคสช.หนึ่งหกทับสองห้าห้าแปด ซึ่งเป็นการออกคำสั่งโดยการนำคนที่กำลังถูกตรวจสอบเรื่องทุจริตมาเปิดตำแหน่งนี้เอาไว้ การมีคำสั่งในลักษณะนี้ก็ต้องมีเรื่องปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตาม ช่วงนี้มีเสียงคำร่ำลือเยอะ แต่อยากให้ฟังข้อมูลการชี้แจงจากทางราชการ ซึ่งหากราชการไม่ชี้แจงก็คงยากที่จะห้ามผู้คนเล่าลือต่างๆนานา ที่อาจจะกระทบกับความเชื่อมั่นกับตำรวจทั้งประเทศ ปัญหาซื้อขายตำแหน่งที่มาจากการใช้อำนาจรวมศูนย์ อดีตตำรวจชื่อดังมองประเด็นปัญหานี้ว่าที่ผ่านมาก็มีการพูดถึงมาโดยตลอด แต่ก็ไม่มีใครมายืนยัน ซึ่งรากของปัญหานี้อยู่ที่ระบบเปิดโอกาสให้การแต่งตั้งทำได้อย่างเสรี ไม่มีกฎเกณฑ์ ปัญหาระบบส่วนหนึ่งมาจากคน ซึ่งหลังจากคอสอชอยึดอำนาจมาแล้วมีคำสั่งให้การแต่งมารวมศูนย์ เปิดกว้างแต่งตั้งไม่จำกัดภาค จำกัดจังหวัด ส่งผลให้มีการวิ่งเต้นค่อนข้างรุนแรง ซึ่งนำไปสู่ปัญหาการใช้ทรัพย์สิน เพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่ง ถ้าเราถามว่าทำไมข้าราชการในระบบกระทรวงยุติธรรมหน่วยงานอื่น ทำไมไม่เคยได้ยินเรื่องการวิ่งเต้น เป็นเพราะมันมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ทุกคนก็เจริญก้าวหน้าไปตามสายงานของตัวเอง แต่การรวมศูนย์อำนาจ ถามว่าคนที่อยู่ส่วนกลาง ไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลย ว่าเขาทำงานในพื้นที่อย่างไร แต่มีอำนาจไปแต่งตั้ง จึงเป็นที่มาให้เกิดผิดฟ้าผิดตัวเช่น ไปย้ายคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องมารับผิดชอบ ซึ่งตรงนี้มันกระทบกับระบบรักษากฎหมายโดยรวมของประเทศ พันตำรวจเอกวิรุธกล่าวถึงทางออกของปัญหาคือ ท่านนายก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรจะนำร่างพรบตำรวจแห่งชาติ ฉบับของท่านมีชัยฤชุพันธุ์ผ่านสภาโดยเร็ว ซึ่งคณะที่ร่างกฎหมายนี้ขึ้นมา ท่านก็เป็นคนตั้งขึ้นมาเอง หรือว่าจะใช้ม สี่สิบสี่ก็ยังได้เลย แต่ที่ผ่านมากลับมีปัญหา เพราะไม่ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี ตามกฎเกณฑ์ซึ่งมันก็เลยส่งผลตามมา ข้อดีของร่างพรบตำรวจดังกล่าวนั้น มีการกำหนดหลักเกณฑ์แต่งตั้งโยกย้ายที่ชัดเจนมากขึ้น ไม่เปิดช่องให้แต่งตั้งได้ตามความพอใจ ด้วยมีคำว่า คนนั้นเก่ง คนนั้นดี ซึ่งหากมีการแต่งตั้งโยกย้ายที่มีหลักเกณฑ์ที่ดี การวิ่งเต้น ซื้อขายตำแหน่ง มันก็หมดไปโดยปริยาย เพราะมีการจำกัดพื้นที่เช่น ย้ายในจังหวัดเท่านั้น หรือมีกฎเกณฑ์เช่น ให้ไปเริ่มต้นที่โรงพักชั้นสามก่อน อีกสองปีก็มาที่โรงพักชั้นสองเป็นต้น ตรงนี้ถือเป็นเรื่องที่ดี เป็นที่มาของการคัดค้านของตำรวจชั้นผู้ใหญ่บางนาย เพื่อสกัดกั้นพรบตำรวจชุดนี้เข้าสู่สภา ในทางกลับกัน ตำรวจชั้นผู้น้อย กลับอยากให้ผ่าน แต่ตำรวจชั้นผู้น้อยเสียงไม่ค่อยดังพอ วิ่งซื้อขายตำแหน่งบางตำแหน่งกว่า สิบ ล้าน พันตำรวจเอกวิรุธกล่าวว่าเป็นเสียงที่ประชาชนหรือตำรวจก็พูดกันเยอะแยะ แต่จะจริงหรือไม่ก็คงจะรู้กันระหว่างคนซื้อหรือรับประโยชน์ แต่ไม่มีใครยืนยันได้แม้แต่คนใกล้ชิดตำรวจ ซึ่งเรื่องนี้เขาไม่พูด ได้แต่เดาๆหรือบางคนที่พ้นราชการไปแล้วก็อาจจะมาพูด แต่เป็นข้อมูลที่ไม่ได้ชัดเจน หรือมีหลักฐาน แต่ก็เป็นที่รู้กันว่าคนที่ไม่วิ่ง ไม่เต้น โอกาสได้ตำแหน่งที่ต้องการก็เป็นไปไม่ได้เลย การโยกย้ายที่พึงจะเป็นแบ่งออกเป็นสามลักษณะ หนึ่ง เติบโตตามสายงาน สอง เติบโตตามพื้นที่ สาม ระบบอาวุโส ซึ่งระบบนี้ไม่ใช่ว่าแก่ แต่เป็นการครองตำแหน่งมาก่อนเช่น เป็นรองผู้กำกับมาแปดปี แต่อีกคนเป็นรองมาสี่ปี จะมาบอกว่าคนที่เป็นรองมาสี่ปีเก่งกว่า แต่คำถามคือ คนที่เป็นมาแล้วแปดปี เขาเสียหายตรงไหน เวลามีตำแหน่งว่าง ทำไมไม่ได้เลื่อน ขวัญกำลังใจ ความอับอาย บางคนจะได้ขึ้นก็ถูกย้ายออก เพื่อเปิดทางให้คนอื่น เมื่อถามว่าเพราะเหตุใดตำรวจที่ถูกสงสัยว่ากระทำผิด มักถูกย้ายไปที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อดีตตำรวจฉายา ผู้กำกับกระดูกเหล็ก หัวเราะเล็กน้อย ก่อนกล่าวว่า ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คือศูนย์ปฏิบัติการ มันควรจะคัดเลือกคนเก่งมาอยู่ แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่มาอยู่ เป็นคนที่ถูกเมาว่ามีปัญหาทุจริต หรือบกพร่องต่อหน้าที่ซึ่งสปก.ก็มีหลายสปก.ทั้งภาค สปก.ตำรวจแห่งชาติ สปก.ตำรวจภาค สปก.ตำรวจจังหวัด ซึ่งถือเป็นเรื่องตลกที่ประเทศไทยมีสปก.แม้กระทั่งสถานีตำรวจ ซึ่งคนทำงานก็มีทั้งผู้กำกับ หรือรองผู้กำกับ พันตำรวจเอกวิรุธย้ำเสียงหนักแน่นว่า ศูนย์ปฏิบัติการที่แท้จริง ควรจะถูกตั้งขึ้นเป็นเฉพาะกิจหรือเฉพาะการ มีเหตุการณ์ที่จะต้องเร่งคลี่คลาย แต่เมื่อแก้ปัญหาแล้ว ศูนย์ปฏิบัติการก็ควรจะหายไป เพราะโครงสร้างตำรวจก็มีอยู่แล้ว ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้ใต้บังคับบัญชาต่างๆ ผมอยากจะถามว่าศูนย์ปฏิบัติการนี่เป็นศูนย์ปฏิบัติการหรือสุสานตำรวจกันแน่ กล่าวติดตลก เพราะชื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติการ แต่ข้อเท็จจริงนั้นอาจจะเป็นสุสาน คนที่ถูกย้ายมาส่วนมาก ก็มีปัญหา มีร่องรอยการทุจริต ก็ไม่รู้ว่ามีงานอะไรให้ทำ ตั๋วเงินผลงานใบเบิกทางตำรวจก้าวขึ้นตำแหน่งฝัน ที่ผ่านมาทีมข่าวเฉพาะกิจของไทยรัฐได้เคยสัมภาษณ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าอย่างคุณวิสุทธิ์ วานิชบุตรก็เคยออกมาเปิดเผยเบื้องลึกการวิ่งเต้น อดีตนายตำรวจชื่อดังกล่าวว่าสมัยก่อน สน.ปทุมวันขึ้นชื่อว่าเป็นเกรด เอ บวก เนื่องจากว่าในพื้นที่นั้นมีสนามม้า มีโต๊ะเถื่อนรับพนันมากมาย อีกทั้งเมื่อก่อนต้องจ่ายต่ำๆสัปดาห์ละหนึ่งล้านบาท โดยคนจ่ายคือหัวหน้าวิน ซึ่งทำหน้าที่รวบรวมเงินจากโต๊ะพนันม้ามาจ่าย ส่วนเงินที่ได้มาแล้วก็ต้องส่งขึ้นระดับบน การส่งเงินนั้นก็อยู่ที่เกรดของโรงพักอีก ยกตัวอย่างเช่น หากเป็นโรงพักเกรด เอ บวก อาจจะจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เกรด เอ จ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ซึ่งแต่ละโรงพักก็จะมีการทำบัญชีกันไว้ และรู้กันในวงการว่าโรงพักไหนเกรดอะไร เหตุผลหลักๆของการซื้อตำแหน่ง เพราะเป็นการแลกผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน บางรายที่ซื้อเพราะคุณสมบัติไม่ได้หรือไม่ครบ รวมไปถึงมีคู่แข่งในการขึ้นตำแหน่งเยอะ จึงใช้เงินในการวิ่งเต้นเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการ แต่ทั้งนี้การจะวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งนั้นจะต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติคือ มีเงิน มีเส้น มีผลงาน ถ้ามีครบทั้งสามประการถึงจะเรียกได้ว่าครบเครื่อง หากมีตั๋วเรียกว่ามีเส้นสาย บางครั้งอาจจะไม่ต้องจ่าย หรือจ่ายไม่เต็มจำนวน แต่ถ้าไม่มีตั๋วก็ต้องใช้เงินจ่ายอย่างเดียว ผู้สื่อข่าวยิงคำถามว่าการซื้อขายตำแหน่งมีจริงหรือไม่ ผู้การวิสุทธิ์นิ่งคิดไปสักครู่หนึ่ง ก่อนตอบว่าให้ลองไปถามประชาชน เชื่อว่าร้อยละเก้าสิบ เชื่อว่ามีการซื้อขายจริง โดยเฉพาะตำแหน่งข้าราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การถูกโยกย้ายของบิ๊กโจ๊กในวันนี้จะมีสาเหตุมาจากเรื่องใดกันแน่ คงต้องรอดูทางสตช.แถลงกันต่อไป บิ๊กโจ๊กไปยาว ยื่นใบลาพักร้อน หลบมรสุมชีวิตที่อเมริกาถึงสิ้นเมษา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทำเนียบรัฐบาล นางพัชราภรณ์ อินทรียง ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยว่า หลังจากพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล อดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เข้ารายงานตัวกับนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ในการเข้ามาช่วยราชการที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสปน.และมีโปรดเกล้าดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาพิเศษ ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในช่วงวันหยุดทำให้ไม่สามารถมารายงานตัวกับตนได้ และพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ได้ใช้สิทธิ์ยื่นลาพักร้อนไปประเทศสหรัฐอเมริกา จะเดินทางกลับมาสิ้นเดือนเมษายน เมื่อตนเห็นใบลาก็อนุญาตให้ลาตามสิทธิ์ของข้าราชการ ทางนี้เมื่อพลตำรวจโทสุรเชษฐ์กลับมาแล้วต้องมารายงานที่ตน ส่วนการมอบหมายงานต้องประชุมหารือร่วมกับผู้บริหารสปน.ก่อน และดูทักษะความสามารถของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ไทยรัฐและแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ